Should, should we play some? Should we play some for them? Alice said no. Sorry.
I can play the teaser.
<laughs> Ooh, oh, teaser. Yeah, you guys already see it, no?
To be born again, baby, to be born again. To be born again, baby, to be born again.
ลิซ่าน่ารักเหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นนะคะลิซ่าบอกว่า should we play some should we play some for them should we play แปลว่าเราควรเล่นหรือเปล่านะคะ เล่นนี่ก็หมายถึงว่าเพลงใหม่ของลิซ่าเราควรเล่นนิดนึงไหมเหมือน demo เพลงให้ฟังนะคะ should we play some for them หมายถึงว่าเราควรเล่นแบบบางส่วนไหมเพื่อพวกเขานะคะ ก็คือตื่นเต้นอยากจะแชร์เพลงใหม่ให้แฟนๆค่ะ เพลงใหม่ของลิซ่าที่เป็น teaser ที่ออกมาแล้วนะคะ เริ่มต้นคำว่า baby ซึ่งหมายถึงว่าที่รัก baby to be born again to be born again ก็หมายถึงว่าเมื่อเมื่อเราได้มีโอกาสเกิดอีกรอบนะคะ ก็คือเกิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เขาบอกว่า baby to be born again ก็คือที่รักฉันได้เกิดอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ตรงนี้สิ่งที่ลิซ่าพยายามสื่อจากที่พาวคิดเองนะ คือหมายถึงว่า เอ้ย ทุกๆคนแบบเรียกทุกคนว่า baby uh, to be born again หมายถึงว่าฉันเกิดมาเป็นคนใหม่ ฉันแบบเปลี่ยนมาเป็นคนใหม่ทุกวันนี้ประมาณนี้นะคะ เพื่อโชว์ว่าเป็น new me new Lisa ค่ะทุกคน teaser อีกอันหนึ่งร้องว่า if you tried just a little more times นะคะ ซึ่งหมายถึงว่า if you tried หมายถึงว่าถ้าคุณลองพยายาม just a little more times อีกสักนิดหนึ่ง I would have made you a believer ฉันก็สามารถทำให้คุณเชื่อได้ ก็คือหมายถึงว่าถ้าคุณลองอีกสักนิดหนึ่งฉันจะทำให้คุณเชื่อได้มากกว่านี้ Would have showed you what it's like ตรงนี้หมายถึงว่าตัวฉันเองอ่ะจะโชว์คุณว่ามันเป็นยังไง แต่อันนี้เขาพูดถึงในสิ่งที่ว่าก็ถ้าคุณให้โอกาสฉัน ฉันก็น่าจะโชว์คุณนะคะ แต่ว่ามันผ่านมาแล้ว would have showed you what it's like every single night ทุกๆคืน to be born again baby to be born again ก็คือเกิดอีกรอบที่รักเกิดอีกรอบ
You have anybody that's on your wish list?
I would love to say Doja Cat.
Doja Cat
We love, I love Doja Cat.
would be good. I really think you guys would match each other's energy pretty well. So that's good.
Hopefully, you know.
Do you have anybody that is on your wish list? Host เขาถามว่าคุณน่ะลิซ่ามีใครที่อยู่บน wish list ของคุณหรือเปล่านะคะ wish list ก็หมายถึงในกรณีนี้เขาหมายถึงว่า คนที่ลิซ่าอยากจะทำแบบงานด้วย อยากจะ collab เพลงด้วย มีใครอีกในฮอลลีวูดที่ใฝ่ฝันอยากจะทำงานอยู่ด้วยไหมนะคะ Do you have anybody that is on your wish list? คุณมีใคร anybody คือใครหรือเปล่า ที่อยู่บน wish list ก็คือสิ่งที่คุณ ใฝ่ฝันอยากจะให้เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ I would love to say Doja Cat. I love Doja Cat นะคะ ตรงนี้ลิซ่าบอกว่า I would love to say หมายถึงว่าฉันอยากจะบอกนะคะ แต่ว่าเขาจะบอกว่าฉันรักที่จะบอกนะคะ Doja Cat ก็คือฉันใฝ่ฝันที่จะทำงานกับ Doja Cat แล้วเขาพูดต่อว่า I love Doja Cat ก็หมายถึงว่าฉันรัก Doja Cat ฉันเป็นแฟนคลับ Doja Cat นั่นเอง ต่อมา host พูดว่า would be good ซึ่งหมายถึงว่า เอ้ย น่าจะดีนะ แล้วเขาพูดต่อว่า I really think you guys match each other's energy pretty well ซึ่งหมายถึงว่า ฉันคิดว่าคุณสองคนพลังอะค่ะ energy ต่างๆ คู่กันอะ match กันได้ดีเลยนะคะ ระหว่าง Lisa กับ Doja Cat นะคะ แล้วเขาก็พูดต่อว่า so that will be good ก็หมายถึงว่านั่นคือเหตุผลที่มันน่าจะดีมาก ถ้าเอาสองคนนี้ Doja Cat กับ Lisa มารวมกันทำเพลง collab ด้วยกันนั่นเองนะคะ ทบทวนคำศัพท์นิดนึงนะคะ host เขาบอกว่า you guys match match นี่หมายความว่าคู่ควรกันอะคือเหมือน match กันอะ energy match ด้วยกันได้ดีมากนะคะ ก็คือ I really think ก็ตรงเนี้ยโชว์ว่ามันเป็นความคิดความเห็นส่วนตัวของ host นั่นเอง แต่เขาพยายาม confirm ว่า เอ้ย ความคิดของลิซ่าดี เพราะว่าเขาสองคนอะ match กันนั่นเองนะคะ ทั้ง energy แล้วทุกอย่าง ลิซ่าก็บอกว่า hopefully yeah ก็หมายถึงว่าความหวังอะ hopefully ก็คือความหวังแบบ yes hopefully หวังว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ก็คือลิซ่าพยายามแชร์ว่า เฮ้ย เขารัก Doja Cat แล้วอยากจะร่วมงานกับ Doja Cat จริงๆ ก็ hopefully หวังว่าจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะ แล้วไม่ใช่ฝันเท่านั้นนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่พาวคิดว่าลิซ่าเขา manifest สิ่งนี้ขึ้นมานะคะ แล้วมันก็เลยเกิดขึ้นจริงในเพลงใหม่ของลิซ่าที่กำลังจะ release ในอาทิตย์นี้เลยค่ะทุกคน เพลงใหม่ของลิซ่ากับ Doja Cat ชื่อ Born Again นะคะ Doja Cat จะเป็น featuring นะคะแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งชื่อ Ray พราวเองก็ฟัง teaser แล้วแล้วรู้สึกว่าชอบแล้วนะคะ ในเรื่องของ rhythm ของเพลงนะคะ แต่ที่สำคัญคือฮิตแน่นอน เพราะว่า Doja Cat เองก็ดังมากๆในสาย Music Industry ของอเมริกาอยู่แล้วนะคะทุกคน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง แล้วอยากให้พาวรีวิวเพลงไหนหนังไหนก็บอกมาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิป Praowerly แล้วเจอกันเอฟหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย